มีอีกหลายเส้นทางที่ชีวิตไม่เคยไปสัมผัสฝรั่งเรียกบักเก็ตลิสสิ่งที่ทำก่อนชีวิตสูญสลายสิ่งหนึ่งคือไม่มัวติดอยู่กับอดีตเพราะนับจากนี้ไปอีกไม่นานเราก็จะตายกันไปหมดไม่ช้าก็เร็วสิ่งที่เราหามาทั้งชีวิตก็จะตกไปในมือคนอื่นๆจะไม่มีใครจําเราได้อีกต่อไป <c oughs> แม้แต่คนในครอบครัวจะมีใครไปจําพ่อของทวดได้บ้าง เราควรคิดถึงสิ่งที่เรามีความสุขในวันนี้เลิกคิดแค้นเคืองพยาบาทใครต่อใครเพราะทุกสิ่งมันผ่านไปหมดแล้วยิ้มพอใจกับที่เรามีอยู่ในทุกวันนี้ที่ทุกๆเช้าเราตื่นมาได้ด้วยร่างกายที่ไม่เจ็บปวดมแม้จิตใจจะยังสู้แต่ร่างกายไม่ไหวก็ต้องปล่อยไปมีอีกหลายอย่างที่เราต้องทำก่อนตายหาความสุขในสิ่งที่เราอยากทำ